พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ลงพื้นที่พบปะและให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุมหาอุทกภัยในพื้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าไดอาน่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ประชาชนทยอยเดินทางมารับสิ่งของบรรเทาทุกข์กันอย่างต่อเนื่อง แม่ทัพภาคที่สี่ได้นำทีมเจ้าหน้าที่ทหารนะคะร่วมมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่มเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นที่หลายภาคส่วนนะคะได้ร่วมการบริจาคมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะทั้งคำทักทายรอยยิ้มการสอบถามถึงอาการและการให้กำลังใจกันแบบใกล้ชิดประชาชนที่ไปรับสิ่งของหลายรายบอกนะคะว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารอย่างสุดหัวใจค่ะที่ลงพื้นที่อย่างรวดเร็วไม่ทอดทิ้งกันในยามยากหลายคนบอกว่าแค่เห็นทหารนะคะเดินย่ำน้ำเข้ามาแจกของก็รู้สึกเหมือนได้รับพลังใจเพิ่มขึ้นทันทีค่ะ หลังจากการมอบสิ่งของแล้วนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ยังได้เดินสำรวจพื้นที่โดยรอบเพื่อดูว่ายังมีจุดไหนที่จะต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับกำชับกำลังพลให้ทำงานอย่างเต็มที่และต่อเนื่องโดยยืนยันว่ากองทัพภาคที่สี่จะอยู่เคียงข้างประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายการลงพื้นที่ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การมอบของแต่เป็นการมอบความห่วงใยที่เดินเข้าไปถึงมือถึงใจพี่น้องชาวหาดใหญ่เพื่อรับฟังปัญหาอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนทางด้านของกองทัพอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินห้าสิบหกก็นำเจ้าหน้าที่แผนกช่างโยธากองบินห้าสิบหกค่ะจัดตั้งเครื่องปั่นไฟซึ่งตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นและสำคัญมากๆต่อพื้นที่ภาคใต้นะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ของตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะพร้อมกันนี้ได้เปิดจุดให้บริการนะคะให้ประชาชนได้นำโทรศัพท์มือถือนะคะ power bank และไฟฉายมาชาร์จไฟโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยที่บริเวณสี่แยกสะพานดำหน้าตลาดกิมหยงเพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารและดำเนินภารกิจจำเป็นในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่องค่ะ